ปาเจตินั่น
วันนี้วันที่สิบสาม
ให้หุงอยู่ เห็นไหมครับ
กรกฎาคม สองห้าหกสี่
ให้หุงอยู่ ซึ่งก็สุขเห็นไหม
หลวงพ่อพระอาจารย์มหาดอกเตอร์วิชนันท์มหาปุญโญ
นี่คือ ถ้าเราดูตอนนี้เราเรามาใช้เรา
ก็ได้สอนบาลีแก่พระภิกษุและสามเณรที่วัดหนองหัวฟาน
แจกวิภัตติคุณนามก็อะไรมาใช้หมดเนี่ย
อนุโมทนาบุญด้วยกันสาธุสาธุ
สุโธนะสุโธ สุโธสุทางสุทางสุเทสุนะสุเทพินะครับ
โอ้
ตอนนี้เรามาใช้สามิโก
ครับ
นาย
สุภาษิ
ยังพ่อครัวสุทางยังพ่อเห็นไหมเป็นทุติยวิภัตติของคำว่าสุทะพ่อครัวสุทะ
ครับ แต่เราโทรมาลงอะไร
ปาเจติให้หงให้หงอยู่โอทังซึ่งเขาชกเห็นไหมเนี่ย
สูนาง
พอเราดูอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น
ปาปาเจติแปลว่าอะไร
ก็มาจากปัจจธาตุที่ท่องมาแล้วปัจจติ
ปาเจติให้หงอยู่
มาจากปัจจธาตุปัจจปัจจธาตุในความหุงเมื่อกี้ท่องท่องธาตุเมื่อกี้
ครับ
ปัจจธาตุในความหุงเมื่อกี้ท่องมาแล้วท่องเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม ปัจจธาตุ ปัจจธาตุเห็นไหม บวกด้วยเนปัจจัย เนนะ ปัจจธาตุลงเนปัจจัยเป็นปาเจ
ปาเจ
บวกติวิภัตติ
ติวิภัต
นี่ ก็กลายเป็นปาเจติ
ปาเจติ
อ่าเป็นปาเจตินะ เมื่อกี้อ่านปัจจธาตุมาแล้วในความหุง
วัดละ ปัจจะ